1,000 บาทก็ลงทุนได้สำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นนะคะคุยกันไปแล้วว่าหลักคิดสำคัญก็คือต้องรู้จักนะคะว่าทำไมเราต้องลงทุนก่อนนะคะจะได้ต่อยอดไปถึงวิธีการในการลงทุนได้นะคะทีนี้พอหลังจากรู้หลักคิดแล้วค่ะคุณบุญชัย
ครับ ครับ
จุดเริ่มต้นแรกที่เขาต้องทำเนี่ยก็คืออยากจะรู้ก่อนว่า 1,000 บาทที่เขาจะเอาไปลงทุน
ครับ
ในไหน
ครับ
แล้วก็เขาจะรู้ได้อย่างไรว่ากองทุนนั้นๆเนี่ยดีให้คุณบุญชัยเลือกมาให้หน่อยดีกว่านะคะของทีฟันหรือบลจ.ธนาชาติ
ครับ ครับ ครับจริงๆจริงๆสินทรัพย์อยู่ในปัจจุบันที่ทำแบบนี้ก็จะเป็นกองทุนรวม
อือฮึ อืม
นะครับเพราะว่าหลักการมันคือเอาเงินของคนเล็กๆมารวมๆกันเพื่อให้กลายเป็นเงินก้อนใหญ่ถูกไหมครับงั้นเราต้องดูโอเคเราก็ต้องไปที่กองทุนรวมก่อนเพราะว่ามันมีบริการที่ตัดเป็นทุกๆเดือนให้เรา
ค่ะ อืม
เข้าไปในการลงทุนอันนั้นนะฮะอันนี้กองทุนรวมก็ลงทุนในสินทรัพย์หลายๆอย่าง นะฮะบางกองทุนรวมที่เรียกว่าตราสารหนี้
ค่ะ
ก็ซื้อแต่ตราสารหนี้นะฮะก็ซื้อหุ้นกู้ซื้อ
อืม
พันธบัตร
อือฮึ
นะครับกองทุนที่ลงทุนในตราสารทุนก็ซื้อหุ้นนะครับบางกองทุนก็ผสมระหว่างหนี้กับทุน
ค่ะ
นะครับบางกองทุนก็ไปต่างประเทศ
อืม
ไปซื้อตราสารหนี้ต่างประเทศไปซื้อหุ้นต่างประเทศนะครับและมันก็จะเป็นหลักในการลงทุนที่กองทุนสามารถนำพาผู้ลงทุนเนี่ยไปลงทุนได้โดยผู้ลงทุนใช้เงินแค่เดือนละพัน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับอันนี้ถ้าต้องถามว่าตัวผู้ลงทุนเองนั้นเนี่ย รับความเสี่ยงหรือรับความผันผวนได้ขนาดไหน
อืม
นะครับถ้าผู้ลงทุนอายุน้อยๆอย่างในท่านที่พูดมาซึ่งคิดว่าน่าจะยังเด็กนะครับ
อย่าง ถามมา ใช่ค่ะ
โดยหลักการโดยทฤษฎีคนที่อายุน้อยๆเนี่ยก็จะลงทุนในตราสารความเสี่ยงได้เยอะ
อืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งก็คืออายุการลงทุนยาวมาก
ค่ะ
นะครับสองคือมันก็มีรายได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเวลาที่ตัวโตขึ้นเรื่อยๆ
อือฮึ
เขาก็จะบอกว่ากลุ่มคนกลุ่มเนี้ย ก็ไปซื้อหุ้นซะ
อืม
ไปซื้อกองทุนหุ้น
ค่ะ
นะครับโดยในอดีตที่ผ่านมาก็เป็นกองทุนหุ้นไทยซะเป็นส่วนใหญ่ นะฮะปัจจุบันก็มีทั้งหุ้นไทยหุ้นกับหุ้นเทศ นะครับ
อืม
ผู้ลงทุนก็สามารถที่จะเลือกได้เราชอบไทยนะเพราะว่าเทศมันยังไกลเรานิดนึง
ค่ะ
ก็ซื้อกองทุนหุ้นไทยได้
อือฮึ
นะครับสำหรับของเราเนี่ยเราก็มี แนะนำอยู่ 2-3 กองทุน นะครับสำหรับกองทุนแรกจะเป็นลักษณะการที่เราเรียนรู้การบริหารเงินผ่านกองทุนรวม
อืม
นะฮะก็เป็นตราสารหนี้ระยะสั้นกึ่งตราสารหนี้ระยะสั้นที่มีการซื้อขายเป็นรายวัน
ค่ะ
นะครับอันที่ 2 จะเป็นลงทุนในหุ้น
อืม
เพียวเลยนะครับแต่ว่าเป็นหุ้นกลุ่มที่เรามองแล้วว่ามีความผันผวนต่ำเพราะว่ามีสัมปทานมี
อืม
cash flow นะครับก็กลุ่มเรียกว่ากลุ่ม
ค่ะ
low beta
อือฮะ
อันที่ 3 จะเป็นการผสมผสานระหว่างตราสารหนี้กับตราสารทุน
อืม
นะครับ
งั้นเรามาไล่ทีละกองทุนดีกว่าเอาตราสารหนี้ก่อนตราสารหนี้ข้อดีของมันก็คือความเสี่ยงต่ำหน่อย
ครับ ครับ ถูกต้องครับ
ถือว่าเป็นการก้าวข้ามผ่านจากการฝากเงินมาสู่โลกของการลงทุน
ถูกต้องครับเพราะว่า
นี่คือกองอะไรคะ
อันนี้เป็นกอง ธนชาต Income Plus
ค่ะ
นะอันนี้เป็นลงตราสารหนี้ระยะสั้นๆ
อืม
นะครับซึ่งก็เป็นทั้งตราสารหนี้ไทยแล้วก็ตราสารหนี้เทศ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าจุดเด่นมันก็คือว่าเราสามารถที่จะซื้อขายทุกวันได้
อืม
อันนี้จริงๆแล้วเป็น เป็นเหมือนกับจริงๆถ้าให้เปรียบเทียบกับการฝากเงินนะครับก็เหมือนคล้ายๆกับออมทรัพย์ นะฮะก็คือเราฝากเราได้ดอกเบี้ยน้อยแต่เราสามารถที่จะซื้อขายหรือว่าถอนฝากถอนได้
อืม
ทุกๆวัน
ค่ะ
ตัว Income Plus ก็จะได้ผลตอบแทนที่ดีขึ้นมาอีกนิดนึง
ดีกว่าการฝากเงิน
ใช่ครับนะฮะแล้วก็มีสภาพคล่องคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าถอนวันนี้อาจจะต้องได้เงินวันพรุ่งนี้
อืม รอ1วันไม่ได้ได้เลยใช่ไหมคะเหมาะกับใครคะ
ครับ ครับอันนี้ที่บอกว่าเพราะว่าจริงๆที่บอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้ามาเรียนรู้เรื่อง
การลงทุน
การลงทุนเนี่ยเพราะว่าเวลาเราลงในตราสารหนี้เนี่ยครับมันจะมีเรื่องของการ mark to market
อืม
นะครับเพราะว่ามันได้รับผลกระทบจาก การคาดหวังของดอกเบี้ยกับเศรษฐกิจด้วยมันก็จะมีการแกว่ง
ค่ะ อือฮึ
นะครับอันนี้ตัวผู้ลงทุนเองก็จะได้ทำเข้าใจกันว่าจุดแรกๆของการที่เราซื้อสินทรัพย์เพื่อการลงทุนเนี่ยมันมีการ mark ราคาตลาด
อืม
มันมีความผันผวนบ้าง
ค่ะ
นะครับก็จะรู้ว่าโอเคผลตอบแทนสูงมันมาคู่กับความผันผวนด้วย
ความผันผวน ค่ะ
ครับ
อันนี้คือกองแรกที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะสำหรับ T Income Plus ผลตอบแทนความเสี่ยงี
ท่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องเรียนว่าถ้าเราฝากดอกเบี้ยออมทรัพย์ธรรมดาก็ประมาณ 0.5 0.75 กองนี้ก็ทำได้ประมาณ
อือฮึ
2% เศษๆอันนี้เน็ตแล้วนะฮะเน็ตทางภาษีแล้วก็เน็ตทางค่าบริหารจัดการแล้ว
อืม ค่ะ
นะครับ
อันนั้นคือกองที่เสี่ยงน้อยหน่อยใกล้กับการฝากเงินหน่อยนะคะใครรับความเสี่ยงได้เพิ่มขึ้นหน่อยแล้วก็อายุยังน้อยอยู่ก็จะไปลงทุนในตราสารทุนหรือหุ้นได้อันนี้คือกองทุนไหนคะ
ครับ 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 ใช่ครับ จริงๆก็มันก็มี2อันแต่ว่าเอาแบบ extreme ไปก่อน
ค่ะ
ก็เป็นหุ้นล้วน
อืม
นะคือเราไปซื้อกองทุนที่เขาลงทุนในหุ้นเนี่ยไม่ต่ำกว่า 80% ของเงินกองทุนอันนี้เหมาะกับใครก็เหมาะกับจริงๆแล้วคนที่รับรู้ว่าการลงทุนในหุ้นเนี่ยมันมีผลตอบแทนนะ
อืม ค่ะ
มันมีกำไรส่วนเกินทุนนะมันมีเงินปันผลแต่เนื่องจากมันมีผู้เล่นเยอะมันมีผู้ลงทุนหลากหลายทั้งไทยและเทศ
ค่ะ อือฮึ
ผู้ลงทุนระยะสั้นระยะยาวผู้ลงทุนสถาบันผู้ลงทุนบุคคล
ค่ะ
มันก็จะเป็นการผสมผสานความคิดนะฮะมันหุ้นมันอาจจะดีแต่ว่าตลาดอาจจะไม่ดีหุ้นก็อาจจะแย่
อืมมันอยู่ที่ความเชื่อมั่นด้วยสำหรับบางจังหวะ
กับมันก็จะแกว่งไปแกว่งมานะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็เหมาะกับคนที่หนึ่งคือรู้ว่ามันมีความผันผวนยอมรับมันได้แต่คิดว่าการลงทุนในหุ้นเนี่ยในระยะยาวนี้ได้ผลตอบแทนที่ดีกว่า
อืม อืม
เพราะจริงๆก็ต้องบอกว่าการซื้อหุ้นเนี่ยเราต้องมองไปในเนื้อในตอนสุดท้ายว่าเราซื้ออะไร
อืม ค่ะ
เราซื้อความเป็นเจ้าของบริษัท
อืม
บริษัทก็ต้องเจริญเติบโตไปเรื่อยๆมันก็ได้กำไรก็มีการจ่ายปันผล
ค่ะ
เกิดขึ้นแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าตลาดมันมีผลกระทบจาก สภาพแวดล้อมด้วย
อือฮึ
นะฮะเพราะมันมีคนคิดคนเล่นเยอะแยะไปหม่ดนะครับก็หุ้นก็เป็นอะไรซึ่งถ้าสำหรับบุคคลที่อายุน้อยๆ
ใช ค่ะ อืม
นะครับ ลงทุนอันนี้เป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ด้วยเงินเดือนละพันนะครับก็ซื้อกองทุนหุ้น
ค่ะ อือฮะ
นะครับที่แนะนำจะเป็น low beta
ต่างจากกองทุนหุ้นปกติยังไงคะคำว่า low beta
นะฮะ คือ ครับคือหุ้นเนี่ย มันในตลาดมีประมาณ 600-700 ตัวนะครับเขาก็จะหาค่ากลางของราคาเฉลี่ย
อืม
ของหุ้นทั้ง 600-700 ตัวเนี่ยเขาเรียกว่า
ค่ะ
SET Index ถูกไหมครับเป็นราคาค่ากลางเฉลี่ย
อือฮะ
เราก็จะดูว่ามันก็จะแกว่ง นะคือมันจะขึ้นลงลงเนี่ยเขาก็ถือว่าการแกว่งของตลาดโดยเฉลี่ยรวมเป็น
อืม
beta เท่ากัน 1ถ้าเราแกว่งน้อยกว่าแสดงว่าเรามีความผันผวนต่ำกว่า
ค่ะ น้อยกว่าตลาด
คือ ราคาหุ้นอันนั้นจะแกว่งน้อยกว่าตลาดถ้าตลาดขึ้นเยอะเราก็อาจจะขึ้นไม่เยอะตลาดลงเยอะเราอาจจะลงไม่เยอะนะฮะก็เรียกว่ามีเสถียรภาพกว่านิดนึง
อือฮึ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่หุ้นพวกนี้มันจะมีโครงสร้างพิเศษเช่น ผู้ลงทุนมีความมั่นใจว่าบริษัทมีฐานะดีนะ
อืม
การแกว่งของรายได้มันไม่ได้มากมันก็ค่อนข้างมีความชัดเจนว่า
ค่ะ อืม
รายได้เนี่ยจะมาสม่ำเสมอ
ค่ะ
นะครับเป็นหุ้นสัมปทานเป็นหุ้นโรงพยาบาล
เฉลี่ยผลตอบแทนที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะสำหรับ T Low Beta
กองนี้ตั้งมาประมาณ3ปีเศษ ก็ จากวันนั้นถึงวันนี้ 75% ก็เฉลี่ยปีละ20 25 ขณะที่ตลาดเนี่ยโดยเฉลี่ยตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้20กว่าเปอร์เซ็นต์
โอ้โห โดยประมาณ อืม
พอดีในช่วง3ปีที่ผ่านมาหุ้นกลุ่มนี้มันมา
ค่ะ
นะครับก็ถามว่าดีไหมก็ดี safe ไหมก็ค่อนข้าง safe
สุดท้ายเป็นกองทุนผสม
ครับ อันนี้ไปเป็นผสมระหว่างหุ้นกับหนี้ละ
ค่ะ
อันนี้สำหรับคนที่มีอายุ เถิบใหม่หน่อย
ค่ะอายุเยอะขึ้นหน่อย
นะฮะ ครับก็คือว่าคือต้องเรียนว่าพอร์ตที่เป็น blend หรือพอร์ตที่เป็นพอร์ตผสมเนี่ย
<laughs> อืม ค่ะ
มันมีความได้เปรียบนิดนึงก็คือว่าเวลาหุ้นมันแย่เนี่ย
อือฮึ
เนื่องจากเราลงหุ้นในอัตราส่วนไม่เกิน
ค่ะ
65% มันมีบอนด์อีก35มันคานกันอยู่
อืม
นะฮะตลาดหุ้นลงมา40ในช่วงปี08เนี่ยนะครับกองนี้ลงมา20นะฮะเพราะว่าเป็นพอร์ต
อืม
blend
ค่ะ
แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าเวลาตลาดหุ้นขึ้นเนี่ยเนื่องจากเป็นพอร์ต
มันก็ขึ้นน้อยกว่า
blend มันก็จะขึ้นน้อยกว่า
อืม
งั้นในที่ผ่านมากองนี้ตั้งมา23ปีแล้ว
ค่ะ
ชื่อเสถียรทรัพย์ปันผล
อือฮึ
นะครับกองนี้ตั้งมา23ปีเฉลี่ยใน23ปีนะครับเราผมจับวันแรกถึงวันนี้นะก็เฉลี่ยปีละประมาณ 13% นี่คือหุ้นกับบอนด์นะ
อื ม ค่ะ
แล้วลองคิดดูถ้าเป็นหุ้นล้วนๆเนี่ยมันคงจะไปมากกว่านี้อยู่แล้วครับ
นี่คือ 3 กองทุนนะคะสำหรับน้องคนนี้นะคะแล้วก็คุณผู้ชมเองที่สนใจนะคะในการที่จะเริ่มต้นลงทุนเดือนละ
ครับ
1,000 บาท มหัศจรรย์ไม่ใช่มีแค่เรื่องของผลตอบแทนเท่านั้นนะคะแต่ว่าดอกเบี้ยทบต้นยังทำให้เราเห็นตัวเลขที่มหาศาลทีเดียวนะคะจากการลงทุนเดือนละ
ครับ
1,000 บาท ถ้าลงทุนต่อเนื่องไปเนี่ยทราบหรือไม่ว่าจะมีผลตอบแทนนะคะที่เป็นทบต้นเนี่ยเป็น 100% เลยทีเดียวนะคะส่วนตอนนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะสำหรับท่านนี้น้องเบนซ์นะคะเบนซ่าด้วย
ครับ
<laughs> ที่เขียนถามเข้ามาเดี๋ยวเราจะมีตุ๊กตาหมีนี่น่ารักเลยทีเดียวนะคะตัวใหญ่มอบให้นะคะเพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณนะคะที่เขียนคำถามเข้ามาแล้วก็ได้รับทั้งคำตอบรวมถึงน้องหมีไปกอดอุ่นใจด้วยเดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปแน่นอนนะคะส่วนคุณผู้ชมท่านอื่นนะคะที่อยากจะถามคำถามนะคะก็อย่าลืมคลิกเข้าไปที่
ครับ
Facebook คิดได้ก็รวยได้ถามทุกคำถามมีคำตอบแน่นอนคุณบุญชัยพร้อมตอบอยู่แล้วนะคะวันนี้เราสองคนลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับ สวัสดีครับ